สวัสดีครับ ตอนนี้สำหรับคนชอบ นะครับ พวกเครื่องรางพวกสายมูนิดนึงนะครับ นะครับ เดี๋ยวคุณเพื่อนฝากประชาสัมพันธ์ผมเห็นแล้วว่าโอเค ทั้งชนวนทั้งเจตนาคนสร้างก็เลยเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้คุณเพื่อนนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเห็นผลงานอะไรหลายอย่าง นอกจากนะครับมวลสารที่คุณเพื่อนเขาไปเสาะหามาอย่างอลังการนะครับเพราะเขาจะมีพรสวรรค์เรื่อง เสาะแสวงหากายสิทธิ์นะครับผม เขาอยู่เบื้องหลังในการ สนับสนุน หลายธรรมปฏิบัตินะครับไม่ว่าสายหลวงพ่อฤาษีหลวงปู่ดู หรือสายธรรมกาย นะครับนอกจากเป็นนักบุญตัวยงที่ทำบุญหนักมากแล้วเขาก็มีพรสวรรค์ นะฮะ เซนส์เกี่ยวกับการหากายสิทธิ์ เสาะแสวงหาของพิเศษ ถวายครูบาอาจารย์ต่างๆแล้ววันนี้เธอทำกำไรนะครับผมเห็นว่าที่สุดแล้วด้วย องค์เจตนาของคนสร้างนะครับเพราะเขาจะมี โครงการบุญต่อเนื่องนะครับ ผมก็เลยเฮ้ยน่าสนับสนุนก็เลยทำประชาสัมพันธ์ให้อีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ชอบ เครื่องรางชอบสายมูชอบสายพลังงาน
ผมว่าครั้งนี้ไม่น่าผิดหวังนะครับ
เหนืออื่นใดนะครับ เพราะเธอให้จับกำไลที่เธอเคยทำถวาย หลวงปู่มหาศิลานะครับรุ่นแรก ผม เห็นว่าโอ้โหพลังพิเศษดีนะครับพลังมหาศาลดี รุ่นนี้เป็นรุ่นสองที่เธอทำ ก็ เดี๋ยวอยากให้เข้าไปอ่านรายละเอียดก่อน ตัดสินใจนะครับผม ว่าให้ใครอธิษฐานจิต ว่าเอาชนวนที่ไหนมาทำนะครับผมมี option พิเศษอะไรยังไงนะครับไปเข้าไปนะครับ search hashtag กำไรจักรพรรดิรวยล้านล้าน by อาจารย์ฤทธิ์นะครับกำไรจักรพรรดิรวยล้านล้าน by อาจารย์ฤทธิ์นะครับ เข้าไปลองอ่านรายละเอียดก่อนตัดสินใจเช่ามันจะมีห้ารุ่นนะครับที่เธอทำ ก็อยากบอกว่าก็พิเศษสุดจริงๆอะนะ ที่ผมจับของวัตถุมงคลหลายชิ้นที่เธอสนับสนุน สร้างหรือเสาะหาถวายครูบาอาจารย์ ก็ด้วย ที่มาประชาสัมพันธ์ให้ที่สุดแล้วก็ด้วย นะครับ เห็นผลงานมาเก่าก่อนนะครับผม
คือน้อยคนอ่ะจะสนับสนุนครูบาอาจารย์ในทุกสายขนาดนี้และอยู่หลังการสร้างมหาเจดีย์ใหญ่ หลายที่นะครับ ทุ่มอย่างเต็มที่เลย อย่างน้อยพลังตัวนี้คุณนะครับ จะเป็น ปัจจัยสำคัญในการผลิต ของวิเศษสักชิ้นหนึ่งแต่เป็นปัจจัยสำคัญมากทีเดียวแหละนะครับ ว่าก็ว่านะครับ เพราะว่ารุ่นแรกเนี่ยนะครับ ที่หลวงปู่มหาศิลาอธิษฐานให้เธอทำไว้พลังงานออกมาดีมาก ก็ยอดเยี่ยมมาก เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เพราะเธอให้จับว่าเออรุ่นแรกเป็นยังไง ผมจับแล้ว ก็โอ้พลังโอเคมาก นะฮะมารุ่นสองเธอจัดเต็มนะครับผม เธอมีเวลานะฮะเตรียมงานเตรียมชนวนนะครับ เตรียมธาตุโลหะพิเศษมา แต่เหนืออื่นใดนะครับ เหนืออื่นใด สำหรับผมนะ ปัญญาบารมีนะ ทุนกุศลของคนทำและองค์เจตนา นะครับ ที่จะ ให้มากกว่ารับอะนะครับ มันจะเป็นคีย์สุดท้ายเลยของการสร้างวัตถุมงคลให้พิเศษหนึ่งขึ้นมาหนึ่งชิ้น ผมเลยทำประชาสัมพันธ์ให้ คือถ้าไม่ดีนี้จะต้องมีการล็อกคออาจารย์เลยนะครับ อาจารย์ <laughs> นะครับสำหรับผมนะ ที่สุดแล้วนะ ชนวนยอดเยี่ยมครูบาอาจารย์อธิษฐานจิต องค์ประกอบที่สำคัญสำคัญไม่แพ้กันเลยคือ หมู่คณะคนทำองค์เจตนาความบริสุทธิ์ของจิตนะครับ ว่าจุดประสงค์จะ เอาไปต่อยอดทำบุญอะไรทำจริงไหมมีสัจจะบารมีแค่ไหน คุณธรรมของคนสร้างเนี่ยเป็นตัวชี้วัดมหาศาลเลยเหมือนคนแขวนเหมือนกันนะครับผมพอๆกันเลย นะฮะไม่ได้ด้อยกว่ากันเลย สำคัญมากนะครับ เพราะเหตุนี้ผมเลยทำประชาสัมพันธ์ให้อาจารย์ คือถ้ารุ่นนี้ไม่เก่าเท่ารุ่นหนึ่งนะตายเลยนะ ผมที่การันตีให้เนี่ยไม่ได้นะอาจารย์ <laughs> เออไม่ได้นะ เธอต้องทำดีกว่ารุ่นหนึ่งออกมานะ นะครับ เออต้องพลังเก่ากว่ารุ่นหนึ่งไม่งั้นผมแย่เลยนะ โม้ไว้เยอะนะฮะเชียร์กันสุดตัวขนาดนี้นะตายเลย ถ้าออกมาไม่ดีเธอนะ นะครับแต่ค่อนข้างเชื่อเครื่องอยู่ เอาละวะวัดดวงกันนะครับอาจารย์ นะครับ อย่าลืมเข้าไปอ่านรายละเอียดก่อนครับ search เข้าไปก่อนนะครับใน แฮชแท็ก ว่าใครเป็นคนอธิษฐานจิตนะครับ เอาชนวนอะไรมาทำบ้างนะครับผม อ่านก่อนอ่านรายละเอียดก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งเชื่อผมหมด ไปอ่าน search ก่อนนะครับผมนะครับก็จองนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการจองอยู่ ถึงวันที่สิบห้านี้นะครับ กันยายนแหมเวลาน้อยนิดเหลือเกินอย่างว่านะครับ เพราะครั้งแรกตอนนั้นรวดเร็วมากนะครับ ที่ทำแล้วหลวงปู่มหาศิลาอธิษฐานจิต เหมือนไม่ถึงสองวันแล้วมั้ง สามพัน เส้นนะฮะ นะครับ ถ้าจำเวลาไม่ผิดนะเออเร็วมากอ่ะ เพราะว่า หลวงปู่ศิลาท่านก็ลูกศิษย์เยอะอยู่แล้วนะครับผมอ่ะครั้งสองนี่ถือว่าบังคับอาจารย์ไกลๆนะอาจารย์อุตส่าห์นะครับทำประชาสัมพันธ์ให้สุดตัวขนาดนี้ต้องออกมาสุดๆนะครับไม่ได้นะ ตายเลย <laughs> ผมโดนกัดตายเลยนะเชียร์ขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะจริงๆมันน่าจะคำนวณล่วงหน้าได้หลายคนคงทำได้นะว่าผลงานอาจารย์นะครับกำไร ครั้งที่สองเนี่ยนะครับจะขนาดไหนนะ search เข้าไปดูก่อนนะครับว่าใครอธิษฐานจิตให้บ้างนะ เออประกอบการตัดสินใจบอกแล้วเชื่อผมหมดไม่ได้ คือที่สุดแล้วนะสำหรับที่ธรรมชาติสัมพันธ์ให้เพราะว่า ผลงานครั้งเก่าก่อนที่ยอดเยี่ยมนะครับเพราะเขาทำมาเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วมั้งถ้าบูรณะพระพุทธบาทนะครับ ไปกับครูบาอาจารย์นะครับผมช่วย นะครับสายของหลวงปู่ดู นะครับผมอย่างเต็มที่ช่วยสายธรรมกายนะครับผม คือสุดๆอ่ะผลงานเธอแต่ว่าเธออยู่เบื้องหลังเท่านั้นเองนะครับเพราะทุนบารมี นะฮะเป็นประการสำคัญเลย มันหายากกับคุณน้อยคนที่จะเป็น นะฮะ มี ทุนบารมีมาอย่างยาวนานอ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานครั้งที่สองกันอาจารย์ไม่ได้นะ เออ ออกการันตีให้ขนาดนี้ตายเลยนะถ้าไม่แรงเนี่ยตายตายเพราะปกติก็มีติดต่อมาข้างหลังเยอะแยะนะครับที่จะให้ดูหรือช่วยประชาสัมพันธ์ผมเห็นแล้วบางทีมัน ห้าสิบห้าสิบอะผมก็ไม่อยากจะนะเพราะปกติก็ ต้องไว้ใจระดับหนึ่งนะครับต้องรู้จักกันมาก่อนเห็นผลงานเพราะหลายเจ้าทุกคนก็อ้างว่าเจตนาบริสุทธิ์หมดอะ แต่ จริงๆมันอ่านกลับเข้าไปได้นะครับผม อย่างน้อยผลงานในอดีตมันก็เป็นตัวบ่งบอกสำคัญนะว่าทำอะไรฝากไว้ให้ส่วนรวมบ้างซึ่งมันหายากอะคุณ หลายคนก็ขอชนวนอย่างนั้นนี้ผมก็ไม่ให้ใครเลยนะโดยเฉพาะ ครั้งเนี้ยพิเศษนะครับเพราะเห็นผลงานเห็นทุนบารมี เห็นอะไรหลายอย่างนะครับผม ปกติผมแทบไม่ให้ใครเลยนะครับเป็นชนวนครั้งนี้ผมก็มอบสำหรับตัวผมนะเป็นชนวนที่หลวงปู่ละไมทำให้ หลวงปู่ละไมที่เพชรบูรณ์เนี่ยนะครับผมท่านเคยทำจานพระคาถาธาตุให้ท่านจานให้คนยากมากเหมือนกันนะแทบมีไม่กี่คนหรอกที่น่าจะมีเหลืออยู่ตอนเนี้ย เพราะตอนนั้นท่านทำให้ ไม่กี่คนจริงๆนะฮะ ผมว่าเอออาจารย์มีกุศลเจตนาอะไรบางอย่างแต่ผมไม่บอกกันนะว่า เงินส่วนหนึ่งเขาจะเอาไปทำอะไรนะครับขอเก็บไว้เป็นความลับก็แล้วกันผมถึง จากผลงานอดีตผลงานในปัจจุบันพฤติกรรมนะครับและก็ องค์เจตนาในอนาคตผมเลยมอบแผ่นชนวนนะตัดแบ่งให้เธอนะครับผมเพราะคนอื่นผมก็ไม่ให้เลยเหมือนกัน คือดูแล้วไม่ใช่อ่ะนะไม่ได้มีผลงานอะไรทำเพื่อคนอื่นมันยากคุณที่คนนะจะสนับสนุนพระศาสนาแล้วเป็นเหมือน กองเสบียงมาอย่างยาวนานหายากเอาละครับ ออกการันตีให้ขนาดนี้สุดตัวนะฮะ อาจารย์ไม่ได้นะ <laughs> ผมเสียหน้าไม่ได้นะอาจารย์ ทุ่มสุดตัวนะครับในการ สร้าง ของพิเศษสุดอ่ะเดี๋ยวผมจะคอยชม เดี๋ยวเพื่อนๆถ้าพอสัมผัสได้ก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างก็แล้วกันนะ ว่าสัมผัสอะไรยังไงก็บอกแล้วเชื่อผมหมดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วมีข้อสงสัย สำหรับกำไรเนี่ยเพราะผมก็ไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดต้องไปสัมภาษณ์อาจารย์มาอ่ะ ก็ต้องไปถามนะครับคณะผู้จัดสร้างเพราะผมก็ ไม่ทราบทั้งหมดนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังมาเริ่มเรื่องแรกก่อนที่ผมจับพุทธคุณนะครับกำไลนะครับผม หนึ่งลูกนะครับผม ลูกแรกเนี่ยหนึ่งลูกที่อาจารย์ให้อาจารย์ให้มา หกเจ็ดลูกนะครับผมก็ จับเสร็จแต่จับได้แป๊บเดียวแบ่งให้เพื่อนหมดเพราะมันดีมากนะครับอ่ะมาลองอ่านพุทธคุณเลยอาจจะสั้นนิดนึงนะ
ก็ที่คุณเพื่อนให้มานะครับ เออให้มาลองจับดูก็แรงมากอ่ะอันนี้เป็นอันเก่า นะครับผม เป็นแร่อันเก่าที่หลวงปู่มหาศิลาท่านได้ทำนะครับผมเอาไว้ ก็จับแล้วมีเป็นลูกแก้วเป็นชั้นๆนะผมว่าเออก็โอเคอ่ะนะ เออ ก็น่าสนับสนุนนะเพราะว่าเธอก็อยู่เบื้องหลังหลายงานบุญนะครับเจตนาอะไรก็หลายอย่าง นะฮะ เออ ก็รังสีก็โอเคอะนะฮะผม ว่าเฮ้ยโอเค คลื่นนะครับเป็นแก้วข้างในนะละเอียด มีความเย็น มีความละเอียดหลายชั้นเลยครับผม นะแต่คนเก่งกว่าผมก็มีตั้งเยอะนะเออต้องช่วยกันส่องนะครับผม โอเคผมเห็นว่าของมันดีจริงน่าสนับสนุนนะครับ
คือเห็นคลื่นหลวงปู่มหาศิลาลงพลังไว้หลายชั้นหลายวิชานะครับผม หลายหลายอย่างไว้ในนั้นเหมือนกันนะครับเป็นดวงแก้วหลวงปู่ท่านมักจะ มีคุณพิเศษเรื่องลาภลอยนะครับผมสารพัดลาภหลวงปู่มหาศิลาจะเด่นเรื่องนี้ ทั้งลาภลอยลาภใหญ่ๆท่านจะเด่นทางนี้เพราะท่านนะครับปรารถนา ด้านพระปัจเจกภูมินะ ที่ท่านตั้งความปรารถนาไว้ในเบื้องหน้านะครับผม อ่ะ หลายๆคนที่น่าจะสัมผัสได้เหมือนกันน่าจะลองเขียนมาเล่าให้กันฟังบ้างอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับใคร
เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับประเด็นที่มีคนถามคนสงสัยมาแล้วผมนะครับผมก็ยังสงสัยเหมือนกันอ่ามาถามเจ้าตัวเลยดีกว่าคืออาจารย์ฤทธิ์นะครับคือมีผู้สงสัยนะครับถามเข้ามาด้านหลังว่า
หัวกำไลคือตัวพดด้วงทั้งห้าแบบต่างกันยังไงนะครับ คือผมอ่านเองนะครับ อ่านในโบรชัวร์ของคนสร้างผมก็ยังงง เลยตัดสินใจไปถามคน จัดทำเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่ผิดพลาด เพราะว่านะครับ หลายท่านที่อยากจองเนื้อทองคำ เขาก็สงสัยว่าเขาจะได้ตัวของมหาชนวนด้วยหรือเปล่า เออเนาะน่าสงสัยผมก็สงสัยอ่ะถามอาจารย์เลยว่าต่างกันยังไงครับ
คือทุกเนื้อทุกเนื้อเนี่ยมีเอ่อเนื้อมหาชนวนเนี่ยอยู่ เพราะว่าเราหล่อตัวพดด้วงกับตัวจักรแยกกัน
อ๋อ คือเอามาประกบกันทีหลัง
เอามาประกอบกันทีหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เป็นตัวพดด้วงเป็นทองคำ
ครับอ๋อ ครับ
จักรเนี่ยก็จะได้เป็นมหาชนวน
เหมือนกันทั้งห้าเนื้อเลย
เหมือนกัน ทั้งห้าเนื้อจะมีมหาชนวนซ่อนอยู่หมด แต่ว่าจะอยู่ที่จักรหรือที่พดด้วงแค่นั้นเอง
อ๋อครับ
ฮะ
อาจารย์ครับ เดี๋ยวเนื้อแรกเนี่ยจะเป็นเนื้อทองคำใช่ไหมครับแล้วก็เป็นจักรข้างบน
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเนื้อที่สองคือ
เนื้อที่สองคือเนื้อมหาชนวนสีทอง แล้วก็จักรเป็นทองคำ
อ๋อ
สลับกัน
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 อ๋อครับ แล้วเนื้อที่สามคือ
เนื้อที่สามจะเป็นเนื้อเงิน
เนื้อเงินนะครับ
ค่ะแต่จักรเป็นมหาชนวน
อ๋อ
อืม ค่ะ
เนื้อที่สี่ครับอาจารย์
เนื้อที่สี่จะเป็นเนื้อมหาชนวนค่ะ แล้วจักรก็มหาชนวนด้วย แต่จักรจะชุบเป็นสีเงิน
อ๋อ แล้วเนื้อที่ห้า
เนื้อที่ห้าก็คือเนื้อมหาชนวนเหมือนกันจักรมหาชนวนเหมือนกัน แต่จักรจะชุบเป็นสีหน้า จักรก็จะดูออกแดงๆนิดนึง
อ๋อ อ๋อ
อ่า
มันจะมีต่างกันตรงนี้นิดเดียว
ต่างกันตรงนี้เป็นกิมมิค
อ๋อ
จ้า
อ๋อ ผม
ฮะ
ผมก็นะ <laughs> นิดนึงนะครับผม ก็คลายข้อสงสัยนะ ทั้งตัวผมเองนะครับ ที่อ่านแล้วอ่ะอีกก็ยังงงๆ อ่าคลายข้อสงสัยกันไปแล้วหนึ่งข้อ อ่ะ อีกข้อหนึ่งครับ และมีอีกเรื่องนึงครับที่ผมสงสัยนะ อาจจะดู อาจจะดูตลกดูง่ายๆ แต่ผมยังสงสัยวิธีวัดข้อมือ เพราะว่าอย่างสังกำไลเนี่ยนะครับ หรือสร้อยข้อมือมันจะมีขนาดไซส์ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่งวิธีวัดข้อมือมา ผมก็ดูแล้วงงๆ อ่ะนะครับ อาจารย์อธิบายนิดนึงครับ
คือตัวเวลาเราวัดไซส์แขนเราวัดจากเส้นรอบวง เพราะฉะนั้นคุณเอากระดาษมาตัด
ครับ
หรือว่าคุณเอาเชือกก็ได้มาวัดเส้นรอบวง ให้มันพอดีพอดีแขนคุณ
อืม ครับ
แล้วก็เผื่อไว้สักศูนย์จุดห้า
อื
ฮะ
ม
แล้วคุณก็แต่เพราะว่าตัวตัวกำไลเนี่ยพอมันร้อยเป็นด้วยเอ็นเนี่ยมันจะสามารถยืดได้อยู่แล้วฮะแต่เพื่อที่จะไม่ให้รัดเกินไปก็เผื่อไว้สักศูนย์จุดห้า
อ๋อครับ ครับ
เสร็จปุ๊บคุณก็เอาไปวางกับไม้บรรทัดที่คุณวัดเส้นรอบวงแขนแล้ว ไปวางกับไม้บรรทัด
ครับ
ถ้าคุณได้ สิบสี่ถึงสิบห้า เซน
ครับ
ก็ไซส์เล็กไซส์ก็แจ้งเขาว่า
ไซส์เล็ก
S แจ้งทางศูนย์จองว่า
อ๋อ
S
ครับ
ค่ะ ถ้าถ้าวัดได้ สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนก็ไซส์ M
ครับ
ค่ะ แล้วก็ไซส์ L อยู่ที่ สิบแปดถึงสิบเก้า เซน
ครับ
ค่ะ เราจะทำ
อืม
max สุดที่ L
ที่ L
เพราะว่ามันเพราะว่าจะรวมตัวพดด้วงด้วยก็จะใหญ่ขึ้นไปอีก
อ๋อ เออ
อืม
จะทำให้กำไรแข็ง่
ใช เพราะว่าเราเราเราสร้างก็ไม่ได้สร้างแพงค่ะพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเท่าราคา
สร้อยเราขยาย
ตอนนั้นทำเลย ตัวนั้นลูกสะกดเป็นทองเหลืองไม่ได้มีมวลสารอะไรเลย
เอาครั้งแรกที่ของ
ครั้งแรกก็ทำก็ราคาประมาณเนี้ยอืม
เอาที่โซนของ
ที่ที่ออกส่วนส่งอะค่ะของหลวงปู่มหาศิลา
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ แต่รุ่นนี้คือใส่ชนวนแบบ
เต็มที่เลย
ใช่
ที่มีรายละเอียดบอกไว้นะครับ search เข้าไปดูได้นะ ในกำไรจักรพรรดิรวยล้านล้านนะครับ search เข้าไปตัดสินใจก่อนอีกครั้งได้ อ่านะครับมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สงสัยนะครับคือนะครับ มี ตัวอักขระยันต์นะครับใส่ นะครับเดี๋ยวผมขอ นะครับให้เจ้าภาพคืออาจารย์เล็กที่เป็นคณะผู้จัดสร้างเนี่ยอธิบายดีกว่านะครับผมว่า เอ่อ ตัวอักขระเนี่ยมาจากไหนตัวยันเนี่ยมาจากไหนนะครับผม
คือตามปกตินะคะ ตัวพดด้วงเนี่ยข้างบนจะเป็นตราจักรสแตมป์แล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยจะเป็นตราพิชัยมหาพิชัยมงกุฎ
ครับ
อันนี้คือพดด้วงโบราณที่มีมีมาแต่โบราณ
ครับ
ฮะแล้วอีกด้านหนึ่งก็แล้วแต่ยุคว่ายุคนั้นเนี่ยเขาจะใช้อะไรนะคะบางที่ก็เป็นบางที่ก็เป็นสิงห์บางที่ก็เป็นช้างเอราวัณบางที่ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรมีตราประจำของเขาเป็นดอกไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ครับผม อืม ครับ
แล้วแล้วแต่ยุคนะคะแต่ของเราเนี่ยใช้ยันของครูบาอาจารย์ก็คือยัน
ครับ
ของหลวงปู่มหาศิลานะคะท่านท่านท่านให้ยันมาขอไปตัวเดียวให้มาให้มาหนึ่งหกค่ะหวยออกหนึ่งเก้าค่ะว้า
ครับ
รวยกันเลยค่ะเนี่ยยังไม่ทันไรเลยเนี่ยเออ
<laughs> อ๋อ เออ
หลวงปู่ให้ให้ให้ทุนมาสร้างเออนะ
อืมเอาไปให้ยันมา
นั่นแหละให้ยันมา
สิบหกตัว
สิบหกตัวค่ะ
ครับอันนี้เป็นแทนแทนเป็นยันอะไรนะครับอาจารย์
เป็นยัน ยันพระเจ้าสิบหกพระองค์ยันพระพุทธเจ้าสิบหกองค์
อ๋อขอไปหนึ่งตัวแล้ว
ขอไปหนึ่งได้มาสิบหกอืม
อ๋อครับ
ฮะแล้วก็ได้ยันของอาจารย์ต้อมมาเป็นยันแคล้วคลาดปลอดภัยกับยันเมตตามหานิยมมาอยู่สองข้างก็จะอัญเชิญมาอยู่ขนาบข้างของยันหลวงปู่ไว้ด้านหนึ่งของพดด้วงไปเลยส่วนอีกด้านหนึ่งเราใช้ตรามงกุฎ
อ๋อ อืม ตามมงกุฎ
ครอบมหาสัง
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นสิริมงคลเพราะจริงๆตาตาแต่เดิมต้องเป็นมหาพิชัยมงกุฎแต่เราใช้ไม่ได้
แล้วนะอ๋อ
นะเลยเลยเลยใช้ตามงกุฎธรรมดา
ครับ
ค่ะ
เหมือนตาชฎาอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับเอ่อเดี๋ยวพระอาจารย์ตั้มนี่ที่อยู่ท่านอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
พระอาจารย์ต้อมขึ้นเป็นพระครูประหลัดสุขวัฒน์อยู่วัด ท่าสะแบงที่ร้อยเอ็ดตอนนี้ดังมากท่านเก่งเรื่องอักขระยันต์
อ๋อ
ท่านตั้งใจเขียนยันต์ให้มากเขียนสวยมากค่ะ
ครับ อืม สายนี้ส่วนใหญ่เขาเก่งธาตุเนาะ
เก่งธาตุเพราะว่า
เก่งวิชาธาตุ
สายอีสานส่วนใหญ่ตั้งธาตุเก่งนับอะไรนะนมะพะทะจะพะกาสะ
ครับอ๋อ
ตั้งธาตุเก่ง
โอเคนะครับผม
ค่ะ
ก็ถือว่าเคลียร์นะครับไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมก็แล้วแต่ท่านผู้สนใจนะครับอ่า
ก็ถ้าสนใจนะครับอ่ะก็ไปดูรายละเอียดใน Facebook นะครับผมใน เล่าเรื่องอจินไตยนะครับผมหรือถ้า มีเพื่อนเปิดเป็นศูนย์จอง นะครับผมก็ ลองถามรายละเอียดนะครับแล้วจองกับที่นั่นได้เลยนะหรือจะสอบถาม อะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็แล้วแต่ความชอบความสะดวกได้เลยนะครับผม ก็ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ search นะครับเข้าไปนะใน แฮชแท็กนะครับกำไรจักรพรรดิรวยล้านล้านนะครับผมของอาจารย์ฤทธิ์ นะครับตัดสินใจดูอีกทีหนึ่ง นะก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ นะครับกำไรของคุณเพื่อนของอาจารย์ฤทธิ์ไว้เท่านี้นะครับผม เพราะเห็นว่าเออเธอมีกุศลเจตนาอะไรอีกหลายอย่าง ที่จะทำเพื่อพระศาสนาผมว่าเออก็สมควรสนับสนุนนะครับเพราะว่า
ทั้งผลงานทั้งองค์เจตนาทั้งมวลสารนะครับและการ จะเอาทรัพย์ไปต่อยอดนะครับมัน บ่งบอกอะไรหลายอย่างเป็นดัชนีที่ควรจะช่วยเหลือกันได้บ้างเพราะหลายสายไม่รู้จักกันผมยังไปทำประชาสัมพันธ์ฟรีให้ตั้งเยอะนะครับอันนี้รู้จักกันก็ช่วยได้ก็ช่วยนะครับผม ตัดสินใจกันอีกครั้งนะครับ search เข้าไปนะครับใน แฮชแท็ก นะครับกำไรจักรพรรดิรวยล้านล้านแบบอาจารย์ฤทธิ์ นะครับไปอ่านรายละเอียดกันก่อนนะครับมีห้าแบบนะครับ รีบจองนะครับเพราะผมก็เพิ่งทำเธอก็แหมไฟลนก้นเหลือเกิน นะครับ เออเปิดจองไปแล้วนะเพิ่งจะให้ทำประชาสัมพันธ์ให้อะไม่ว่ากันนะครับอาจารย์ นะฮะ เอานะครับถ้าอยากทราบรายละเอียดนะครับ ฝากคำถามเข้าไปใน Facebook ของผมก็ได้นะครับผมจะไปหาคำตอบให้นะครับจะไปถามผู้สร้างให้ ว่าอะไรใครยังไงนะครับผม ได้เมื่อไหร่นะครับกำไรอ่าเดี๋ยว ผมจะไปสืบเสาะรายละเอียดให้นะครับแต่สิบห้าวันนะถึงวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เท่านั้นนะครับ เร่งกันนิดนึงครับตัดสินใจกันเร็วนิดนึงก็แล้วกันนะครับ อ่านะครับมีภาพ ทรี ดี มาให้นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทรี ดี ก็เพิ่งเสร็จอะไรจะ ต้องเร็วเป็นไปหมดนะครับจะเป็นสองชิ้นนะครับเป็นมหาจักรกับตัวของพดด้วงนะครับผมอ่าเราจะมาประกบกันอย่างเงี้ยนะครับผม เออก็ยังดีนะครับมี ทรี ดี มาให้ดูให้ให้ผมอย่างน้อยผมก็พอเข้าใจนะฮะ เอาละครับนะครับเร่งกันนิดนึงนะครับ เพียงเพียงเพียงขอให้กำไรนะครับ พิเศษสุดสุดพิเศษไม่แพ้ครั้งแรกที่ทำนะฮะ นะครับขอให้ นะครับยอดจองถล่มทลายก็แล้วกันนะฮะ อ่ะโอเคฝากไว้เท่านี้นะครับบอกแล้วว่าถ้าไม่ เห็นผลงานเห็นเจตนามาอย่างยาวนานก็คงไม่ให้การสนับสนุนและการทำประชาสัมพันธ์ให้อย่างเต็มที่อาจารย์ด้อยกว่าครั้งแรกไม่ได้ผมตายเลยนะ นะครับผมยังไงก็ขอฝากอาจารย์นะครับอาจารย์ต้องทำเต็มที่นะฮะ ไม่งั้นผมแย่เลยนะครับ ต้องจัดเต็มจัดหนักนะฮะผมให้เกิดสิ่งสุดวิเศษยังไงฝากเพื่อนๆด้วยแค่นี้นะครับขอบพระคุณท่านผู้ฟังมากขอบพระคุณนะครับ